สปอนเซอร์ทางเกาหลีอะค่ะเขาบอกกับพี่เจิงว่าวันหนึ่งนะ ฉันจะทำให้พวกคุณอะมีรายได้ หกหมื่น บาทขึ้นไป พี่ก็ตกใจนะแปลกใจแต่คิดคือมีคำถามในใจว่า ใช่เหรอเป็นไปได้เหรอฉันจบมาแค่มสามอันนี้คือคำถามที่เรามีในใจว่าไม่คิดว่าเราจะมีรายได้ หกหมื่น บาทขึ้นไปได้ในวันนั้นพอหลังจากที่ทำอะโทมี่ได้ประมาณปีปีกว่าพี่เจินเริ่มมีรายได้มากกว่าที่พี่เจินทำ จิวเวลรี่มากมากกว่าเป็นหลักหมื่นนะคะ คือเติบโตมาจากบนดอยแล้วก็ซึ่งที่บนดอยก็ไม่มีไฟฟ้านะคะไม่มี น้ำประปานะคะพ่อแม่ของพี่เจินอะคือลำบากนะคะไม่สามารถที่แบบส่งให้พี่เจินไปเรียนได้พี่เจินก็เลยต้องอาศัยไปอยู่ที่มูลนิธิมาตั้งแต่อายุประมาณเจ็ดขวบอะค่ะหนึ่งปีเนี่ยค่ะพี่เจินมีโอกาสได้กลับบ้านประมาณแค่ สองสาม ครั้งเองทุกครั้งที่กลับบ้านคือคุณแม่คือจะจูงมือแล้วก็ยืมเงินนะเพื่อนบ้านก็เลยตัดสินใจตอนมสามคือไม่เรียนต่อนะคะก็เลยออกมาทำงานจิวเวลรี่เลยนะคะตรงนั้นนะคะแล้วก็ไปสตาร์ทเงินเดือนตรงนั้นคือ หกพันแปดร้อย บาท เพื่อนพี่เจินอะคือเขามาแนะนำอะโทมี่ให้พี่เจินตั้งแต่ตอนที่อะโทมี่ไม่เข้ามาแล้วคือเขาพูดกับพี่เจินเรื่องอะโทมี่หลายครั้งมากนะแต่พี่เจินไม่ได้สนใจแต่ด้วยความที่วันนั้นอะคือพอเขาเข้ามาคุยแล้วก็บอกว่าเออคนเกาหลีมาปุ๊บอะพี่ก็เลยคิดว่าเออ คือต้องไปเพื่อที่ไปปฏิเสธนะสิ่งที่พี่คิดคือเพื่อไปปฏิเสธให้ได้พอไปถึงก็ไปเจอคนเกาหลีจริงๆด้วยนะวันนั้นแล้วเขาก็ทำสปาหน้าให้พี่เจินคือพี่ก็เลยสมัครไปแต่ตอนแรกคือไม่กล้าบอกใครนะเพราะว่าเออว่าเราทำอะโทมี่หรือว่าเราเป็นสมาชิกอะโทมี่หรืออะไรนี่ไม่กล้าบอกใครจนกว่ามีคนทักเข้ามาว่าเออใช้แล้วแบบหน้าเริ่มใสขึ้นที่โบสถ์ทักมาแล้วก็ก็เลยแนะนำไป พอแนะนำไปแล้วคราวนี้เพื่อนก็เลยสมัครสมาชิกเข้ามา แล้วก็สั่งสินค้าเข้ามา ก็เลยเป็นจุดหนึ่งจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่กล้าตัดสินใจที่มาทำอะโทมี่ค่ะ ตอนนั้นคือพี่เข็มอะคือตอนแรกๆคือเขาไม่เห็นด้วยกับการทำธุรกิจงานที่เขาทำคือช่วยเหลือสังคมแต่ว่าเหมือนกับว่าพี่เจนอะเอาธุรกิจเครือข่ายขายตรงเข้ามาเพื่อที่เหมือนหลอกลวงคืนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แม้แต่การที่เอาสินค้าไปให้เพื่อนเขาพี่ก็ให้ไม่ได้เพราะเขาไม่ไม่บอกว่าไม่ได้ไม่ต้องให้
คิดว่าคือสำหรับงานที่พี่ทำอยู่คิดว่าเออสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อยากให้ไปยุ่งอะไรกับธุรกิจแบบนี้ คือธุรกิจเครือข่ายธุรกิจขายตรงหรือแชร์ลูกโซ่อะไรเราได้ยินมาเยอะแยะรู้สึกว่าเออ คือพี่ก็จะบอกเขาตลอดว่า คืออย่าคุยเรื่องพวกนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกว่าเออ ไม่พูดก็ได้แต่ว่าเอาสินค้าของอะโทมี่เนี่ยให้เพื่อนไปลองใช้ดูไหมพี่ก็บอกว่าไม่ต้อง เออไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ด้วยความที่ลูกพี่เจินนะตรงนั้นนะอายุได้แค่คนเล็กนะคะประมาณสามขวบแล้วพี่เข็มเขาก็ทำงานประจำทุกวันอยู่แล้ว กลับมาต้องมานั่งเตรียมอาหารให้เด็กๆเราได้มีโอกาสได้คุยกันเขาบอกกับพี่เจินว่าคือพี่บกพร่อง หน้าที่ในการ ดูแลลูกเขาพูดแบบนี้ แล้วเขาไปคุยกับสปอนเซอร์พี่เจินด้วยนะคะว่า ถ้าพี่เจินอะ ดูแลลูกได้ไม่ดีคือ อะโทมี่คือไม่ให้ทำ
หลังจากที่พี่ได้มีโอกาสที่ได้ไปที่ประเทศเกาหลีเนาะแล้วก็ได้เข้าไปร่วม Success Academy เนาะนะครับ Imperial ท่านที่สองเนาะอ๋อได้ไปร่วมงานตรงนั้นก็มีความเชื่อมั่นตรงนี้มากขึ้นเนาะ กลับมาแล้วเนี่ยก็พี่ก็บอกคุณเจินว่าโอเคก็โอเคทำเต็มที่เลยอะไรเงี้ยนะครับ
พอหลังหลังจากที่ทำอะโทมี่ได้ประมาณปีปีกว่าพี่เจินเริ่มมีรายได้มากกว่าที่พี่เจินทำจิวเวลรี่มากมากกว่าเป็นหลักหมื่นนะคะแล้วมีความมั่นใจในการที่จะไปบอกต่อคนมากขึ้นเพราะว่าเราโชว์หรือแผนได้แล้วเนี่ยค่ะคือพูดได้เลยว่าชีวิตพี่สามารถ support คุณพ่อคุณแม่พี่ได้มากขึ้นในทุกๆเดือน partner เองพี่ก็ support ได้มากขึ้นชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นนะไปทานข้าวเนี่ยบางทีเมื่อก่อนคือเราต้องดูราคาก่อนเรามีงบเท่าไหร่นะแต่ตรงนี้คืออยากกินอันนี้นะอย่างเงี้ยค่ะนะคะเหมือนมีอิสระด้านการเงินและเวลามากขึ้นค่ะ ก็มีแผนว่าถ้าลูก จบม หกมานะคะก็คืออยากจะส่งเขาไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะอันนี้คือเป็นแผนการของเราสองคน
สำหรับในปีนี้เนี่ยก็คือว่า เราต้องการอยากจะสร้าง partner ให้เข้ากลุ่ม auto sale ให้ให้มาก ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างมากเลยอันนี้พูดตรงจากใจจริงเลยเพราะว่าครั้งแรกที่เขาคุยกับพี่จนอบอกว่าคือสำหรับพี่พี่คิดว่าเป็นคำสัญญาที่เขาให้ไว้กับพี่ ครั้งแรกเขาบอกกับพี่จนว่า วันหนึ่งฉันจะทำให้พวกคุณมีรายได้หกหมื่นบาทขึ้นไป พี่ก็ได้รับมาแล้วนะ แล้วอีกอันที่สองที่เขาพูดกับพี่เจินเมื่อสองปีที่แล้วเขาพูดกับพี่เจินว่า ถ้าเธอไม่ขึ้น Star Master ฉันจะไม่กลับเกาหลี คำคำนี้ที่เขาพูดมาคือทำให้พี่ ให้สำเร็จ ไวที่สุด เพราะพี่ก็คิดถึงตัวของสปอนเซอร์เขา ที่เขาเองก็เสียสละมาเพื่อพวกเราทุกๆคน ฉะนั้นเราอยู่นิ่งๆไม่ได้ ทำอย่างไรก็ได้ให้ทีมโต ขึ้นตำแหน่งให้ได้เพื่อที่เขาเองก็จะได้ กลับไปหาครอบครัวของเขาได้ เขาพูดกับพี่เสมอว่าวันนี้ เขาทำอะโทมี่ เขาได้พี่เจิงเป็นสปอนเซอร์ถือว่าเป็นความโชคดี ซึ่งพี่เจิงฟังแล้วรู้สึกว่า ดีใจ ว่า partner เหล่านั้นเขารักพี่เจิงจริง เพราะว่าการทำธุรกิจนี่คือ เราต้องให้ใจเขา เราถึงจะได้ใจเขากลับมา วันนี้พี่เจินดูแล partner ของพี่เจิน partner ก็เลยศรัทธาในตัวของพี่เจินและเชื่อมั่นในตัวพี่เจินว่าพี่เจินสามารถพาเขาประสบความสำเร็จได้ และพี่เองก็มั่นใจนะว่าพี่จะสามารถนำพา partner ของพี่เจินทุกคนที่พร้อมเดินกับพี่ประสบความสำเร็จในอะโทมี่ได้แน่นอนค่ะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสโอกาสครั้งนี้ที่ได้ หากว่าสปอนเซอร์ไม่ใช่เป็นพี่เจินแล้วเนี่ยก็คือก็ไม่ไม่คิดว่าจะมาอยู่ตรงจุดนี้ได้
หลายๆเหตุการณ์นะคะเราก็จะบอกพี่เจิน เราจะทำได้ไหมพี่เจินบอกว่าทำได้ พี่เชื่อมั่นในตัวต้าต้ามีความเชื่อมั่นว่าพี่เจินจะถึงอิมพีเรียลได้อย่างแน่นอนค่ะ
ก็จริงๆก็เห็น เนาะ เห็น เห็นแล้วก็ จริงๆเหนื่อยแทน นะเหนื่อยแทนแต่ว่า หม่าม้านี่สุดยอดมากนะสุดยอดจริงๆเนาะสุดยอดจริงๆ
ก็ขอบคุณพี่เข็มที่แบบ ช่วงทุกช่วงเวลาของพี่เจิน พี่เจินคิดว่าถ้าวันนี้ถ้าพี่ไม่มี เขา
อืม
พี่ไม่ไม่ถึงตรงจุดๆนี้
อย่าง
จริงที่มาถึงตรงจุดๆนี้ได้ เพราะเขาคอยอยู่ เบื้องหลังความสำเร็จของพี่เจินจริงนะอันนี้รู้สึกขอบคุณจริงนะคะ ขอบคุณนะ ก็อยากจะให้กำลังใจกับทุกๆคนที่ทำอะโทมี่นะคะว่า วันนี้นะคะให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน ก็ให้เราลงมือทำอย่างตั้งใจ